สวัสดีครับคลิป มาติดตามกันต่อ หลังจากที่ชมคลิป วงจรสตาร์ท ของ Yamaha ที ที เอ็กซ์ ไปวันนี้เรามา เปลี่ยนนะครับ เราข้ามค่ายมาเป็นตระกูล Suzuki วงจรนี้ ไม่ใช่วงจรนะครับนี่เป็นภาพแผนผังวิธีการวัด ความต้านทานคอยจุดระเบิดเป็นคาวาซากิ ลีโอ การวัดความต้านทานคอยจุดระเบิดคาวาซากิ ลีโอ ก็ตามแผนผังเลยนะครับวาดให้เรียบร้อยแล้วก็จะมาอธิบายเพิ่มเติม การวัดนะครับ ก็นำมัลติมิเตอร์นะครับที่สิ่งที่สำคัญเลยก่อนที่จะทำการวัดต้องมีมัลติมิเตอร์ จะเป็นแบบเข็มหรือแบบอนาล็อกก็ได้นะครับอาจจะเป็นแบบดิจิตอลหรือแบบอนาล็อกก็ได้ ในที่นี้นะครับเราเอาเป็นแบบมิเตอร์ทั่วไปแบบอนาล็อกนะฮะ ที่มีสเกล ที่มีย่านวัดนะครับเป็นแบบ ปรับคูณหนึ่ง เป็นแบบ หนึ่ง เค นะครับ มาดูกันนะครับก่อนที่จะทำการวัดนะครับให้เรา ปรับคูณหนึ่ง ปรับย่านวัดไปที่คูณหนึ่ง แล้วก็ทำการวัด ด้านขดลวดไฟแรงต่ำ ค่าที่อ่านได้ต้องอยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์เก้า ถึง ศูนย์จุดหนึ่งสาม โอห์ม อันนี้คือค่ามาตรฐานถ้าค่านอกเหนือจากนี้ แสดงว่า ขดลวดไฟแรงต่ำ เสื่อมสภาพหรือใช้งานไม่ได้การวัดขดลวดไฟแรงสูง ก่อนที่จะทำการวัดก็ปรับมิเตอร์ไปที่ หนึ่ง เค หนึ่ง เค โอห์ม หลังจากนั้นทำการวัด ขั้วลบมาแตะที่ขั้วลบแล้วก็อีกขั้วหนึ่งนะครับ ไปแตะที่ปลายสายหัวเทียน ค่าที่อ่านได้ จะอยู่ที่ สามจุดแปดศูนย์ ถึง ห้าจุดแปดศูนย์ กิโลโอห์ม นี่คือค่ามาตรฐานถ้าค่าที่ได้นอกเหนือจากนี้แสดงว่า ขดลวด ไฟแรงสูงใช้งานไม่ได้ อีกครั้งนะครับ เราจะทำการวัดขดลวดไฟแรงต่ำให้ปรับมิเตอร์ไปที่คูณหนึ่งโอห์ม หลังจากนั้นนำขั้วบวกไปใส่ขั้วบวก ของขั้วที่อยู่ในคอยจุดระเบิด ขั้วลบก็ไปใส่ขั้วลบ หลังจากนั้นทำการวัดค่าที่อ่านได้ต้องอยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์เก้า ถึง ศูนย์จุดหนึ่งสาม โอห์ม ต่อไปขดลวดไฟแรงสูง ก่อนที่จะทำการวัดก็ปรับ หนึ่ง เค โอห์ม แล้วทำการวัดขั้วลบใส่ขั้วลบแล้วก็อีกปลายสายขั้วหนึ่งนะครับมาใส่ที่ สายคอยหัวเทียน ค่าที่อ่านได้จะอยู่ที่ สามจุดแปดศูนย์ ถึง ห้าจุดแปดศูนย์ กิโลโอห์มนี่คือค่ามาตรฐานนอกเหนือจากนี้นะครับ ก็คือค่าไม่เป็นตามค่ามาตรฐาน ขดลวดไฟแรงสูงใช้งานไม่ได้ นี่ก็คือแผนผัง การวัด ความต้านทานคอยล์จุดระเบิด คาวาซากิ ลีโอ สำหรับคลิปนี้เอามาให้ ติดตาม เรียนรู้กันเพียงเท่านี้ครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe และที่สำคัญนะครับก็ อย่าลืมติดตามชมคลิปต่อไปด้วย ขอบคุณสำหรับติดตามชมคลิป ที่เข้ามาชมคลิปครับ สวัสดีครับ